ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย <laughs> สวัสดีค่ะพบกับเนตรนารีมดอีกเช่นเคยนะคะในช่วงอาสาทำดีกับกล่องมหาสนุก ขอได้สั้นๆว่าเนตรมด วันนี้เนตรมดแต่งตัวแบบนี้ก็เพราะว่า จะมาทำความดีช่วยเหลือผู้คนค่ะ นี่ จะทำดีจะทำดีทำดีที่สุดเนตรมดเนี่ย เป็นหัวหน้าหมู่เนี่ย รู้จักปะล่ะ หมูงูกรีนมาบ้าไรแต่ว่าวันนี้มีลูกหมูด้วยแต่ว่าลูกหมูยังไม่มาเลย ไม่เป็นไรอยู่คนเดียวก่อนเดี๋ยวรอเขามาแต่ว่าระหว่างนี้เรามาซ้อมการเป็นเนตรนารีที่ดีก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเป็นเนตรนารีต้องต้องร้องเพลง มากลางวันเธอนัดให้มากลางคืน มากลางคืนเธอนัดให้มากลางวันนี่มีต่อนะแต่ว่าต้องดูโพย มีโพยไง มากลางวันเธอนัดให้มากลางคืน มากลางคืนเธอนัดให้มากลางวันมากลางวันเธอนัดให้มากลางคืนโอ้จะพวงมาลัยจะตะลอยไปท้องใครกันแน่เอ้ยเอ้ย นี่โอ้จะพวงมาลัยจะจะลอยไปคล้องใครกันแน่เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันไม่เป็นเพลงเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เมื่อไหร่ลูกหมูจะมาเนี่ย ไม่มาแล้วเหรอ เมื่อสักครู่ก็ได้เห็นแล้วว่าการเป็นเนตรนารีที่ดีนั้นทำยังไง <laughs> ร้องเพลงยังไงโอ้จะพวงมาลัยจะจะลอยไปคล้องใครกันแน่เอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่ว่าตอนนี้ลูกหมูงูกรีนมันบ้าไม่มาแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปหาเพื่อนแถวนี้ ไปเป็นเพื่อนของเนตรมดก่อน ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย อุ้ย ว้าย สวัสดีค่ะ นี่คือเนตรมดนะคะ คือว่าเนี่ยเป็นหัวหน้าหมู่เป็นหัวหน้าหมู่ชื่อว่างูกรีนแมมบ้าน
จะกัดไหมอะคะงูกินมันมันบ้า
อุ้ย ไม่ไม่กัดเป็นเป็นชื่อหมู่เฉยๆ แต่ว่าลูกหมูไม่อยู่เลยเนี่ยไม่มีคนจะมาร่วมทำความดีด้วย สนใจอยากจะทำความดีกับเนตรมดไหมล่ะ
ไม่ได้เรียนเนตรนารีอะ
ฮะแล้วเราไม่อยากทำความดีซะหน่อยไหมอะ บอกเลยว่า บอกไม่ได้หรอกแต่ว่าสนุกมากที่สุดในชีวิตแล้วล่ะเห็นหน้าเราก็รู้แล้ว ว่าสนใจ ไปดูกติกาในช่วงอาสาทำดีกับกล่องมหาสนุกเลยค่ะ
กติกาอาสาทำดีกับกล่องมหาสนุกมีดังนี้ หนึ่ง ล้วงมือเข้าไปในกล่องและขวานให้ทั่ว สอง เลือกภารกิจทำดีแล้วหยิบออกมา สาม อ่านโจทย์ที่ได้รับแล้วทำตามให้สำเร็จ เมื่อทำภารกิจสำเร็จ อาสาสมัครจะได้รับของที่ระลึกอาสาทำดีไปครอบครอง
เข้าใจกติกาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เฮ้ยงั้นต้องล้วงกล่องแล้วเว้ย ล้วงเลยค่ะ ลงขึ้นมาแล้วก็อ่านเลยค่ะ
ภารกิจอาสาทำดี จงทำดี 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 ได้เวลาทำดีกันอีกแล้ว ขออาสาใจแนวแนวมาช่วยแจกน้ำให้ผู้ประสบภัยตามบ้านแบบสามัคคี
อ่านอย่างนี้แล้วยังสนใจอยู่ไหมคะ
แนวแนวนี่ต้องยังไงอะคะ
ไปกับเนตรมดแนวแน่นอนแต่ไม่รู้แนวไหนนะ ไปไหมไปไหม ไอ้ยะเป็นเนตรนารีนี่นี่นี่ ใส่สักหน่อยนะอันนี้ แต่แถว เนี่ยเวียนหัวมากเลย ซ้ายขวาซ้ายเนี่ย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวา นี่ พร้อมแล้วยังเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยแต่แถว <laughs> นี่พร้อมแล้วไปเลยไปทำความดีกัน และตรงนี้แล้วกันที่เราจะไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยกันเราจะไปแจกน้ำกันพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
แต่ว่าเน็ตมดยังไม่พร้อมเดี๋ยวป้องกันก่อนแป๊บหนึ่งนะอันนี้นี่ นี่ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วก็ไปเลย นี่ นี่เราจะเข้าไปข้างในแล้วนะเนี่ย แต่ว่าก่อนเข้าเราต้องสร้างความฮึกเหิมก่อนเพราะอะไรเราต้อง จุดกองไฟเดี๋ยวเราจะมีการแสดงรอบกองไฟ <laughs> เราเคยเรียนมาเขาเอาไม้แห้งเสียดสีกันจะเกิดประกายไฟเนี่ยเนี่ยนี่ นี่ ไม่ติดเลย ถึงไฟไม่ติดเราก็ฮึกเหิมได้แต่เราต้องร้องเพลงซูลูนะนี่ ซูลูซัมบาลู ซูลูบาชิกา ซูลูซัมบาลูซูลูมาชิกานี่ฮึกเหิมแล้วไงล่ะนี่เข้าไปได้แล้วนี่
เอาล่ะครับวันนี้มิสซิสมดหรือเนตรมดขอมาลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยกันที่ชุมชนริมคลองย่านเกษตรนวมินทร์กันเลยนะครับซึ่งการแจกน้ำในวันนี้เนี่ยต้องติดตามกันเลยนะครับว่าอาสาทำดีของเราจะเข้าถึงทุกตรอกซอกซอยแนวคลองหรือเปล่าไปดูกันเลยครับ
เราพร้อมใจห่างให้ไกลจากยาเสพติด เป็นมารของชีวิตจงช่วยคิดทำลาย
แหมขนาดสุนัขยังกลัวเลยนะครับน้องเนตรมด
อธิปไตยปฏิญาณยิ่งใหญ่ เทิดไทยองค์ราชัน เราพร้อมใจห่างให้ไกลจากยาเสพติด เป็นมารของชีวิต
ขอบคุณนะคะคนสว
จงช่วยคิด
ย
ทำลาย
ขอให้รวยๆนะคะ
เรา จงรักษาน้อมรักษาอธิปไตย ปฏิญาณยิ่งใหญ่ เทิดไทยองค์ราชัน เรา ทุกคน ไทยอยู่เหนือดวงใจ
อ่า
เสียชีพอย่าเสียศักดิ์ใจลูกเสือไทยเด่นทั้งโลกา
เฮ้ยนี่ นี่เข้าไปแจกน้ำเรียบร้อยเนี่ยกินชื่นใจมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปไปที่แห้งๆหน่อยได้ไหมล่ะเดี๋ยวค่อยไปคุยที่แห้งแล้วกันนะนี่ แต่แถว แถวหน้ากระดานได้ไหมเฮ้ยแถวหน้ากระดาน เห็นไหมคะ ว่าการทำความดีในวันนี้มันไม่เหนื่อยเลยสักนิดหนึ่ง เพราะว่าพวกเรา จงทำดีจงทำดีจงทำดีที่สุด งั้นเดี๋ยวขอถามความรู้สึกกันหน่อยวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกดีค่ะได้ทำอะไรแปลกๆแต่ว่าเป็นความดีก็ดีใจ
แนวดีค่ะ
แล้วมีความสุขไหมคะได้มาช่วยเหลือผู้คนแบบนี้ค่ะ
มีความสุขมากค่ะ
สนุกดีค่ะ แล้วก็มีความสุขที่เออได้ช่วยช่วยเหลือ
โอ้โหอย่างนี้เนตรมดมีอะไรจะบอกค่ะ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆก็หมดเวลาของเนตรมดแล้วพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าแต่ก่อนจากกันนั้นเรามาแสดงถึงความสามัคคีกันหน่อย
พวกเราเรามาชุมนุมตั้งใจรัก
สมา
สมัคร
สมา
สมาน
น
ล้วนมี
ชื่นบานเมื่ออยู่ทุกผู้
ชื่นบานสราญอยู่ทุกผู้ทุกนาม
อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียว
อันความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียว
ประเสริฐ
ประเสริฐศรี
ทุกสิ่งประสงค์สิ่งใด
ทุกสิ่งประสงค์ ใด
จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
จะเสร็จสมได้ด้วยสามัค